สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ นครศรีธรรมราชครับ หลังจากเดินทางมาจากกรุงเทพห่างหายไปหลายวันครับ
ไม่ให้มันปัดว่า เริ่มมาแล้วตายแล้วเที่ยวแล้ว
พัดลมตัวเล็กตั้งหลายตัว มีเป็น หกเจ็ดตัวเลยพัดลมเสียบชาร์จนะ ไม่ได้มาสักตัว
มันไม่รู้ตังไหนเนี่ยไอ้ป้าตัวโน้ก็ไม่ไอ้ป้า
นี่มัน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 มีตัวชีพเล็กๆอยู่นะพัดลมนะตัวเล็ก มีตั้ง มีตั้งหกหกตัวเจ็ดตัว อยู่ที่ร้าน อือ นี่อยู่ที่ตลาดชะอวดครับ ตอนนี้อยู่ตลาดชะอวด ท้องฟ้า หมด ฝนมาแล้วครับ บรรยากาศเช้านี้
นี่เดี๋ยวนี้กับพ่อไม่แล้ว ใช่เดี๋ยวกำลังลงมาไหม นึกว่ายายจะเรียกไปไม่เจอเลย นึกว่ายิ่งไปอยู่บ้านอื่นจะแล้ว
ที่เรามาช่วยขายไก่ทอดครับหลังจากเดินทางมาจากกรุงเทพครับ ห่างหายคลิปไปหลายวันครับ นี่บรรยากาศร้านครับในตลาดชะอวด เมื่อวานเจอฝนทั้งวัน มาช่วยน้อง ภรรยาขาย ไก่ทอดนะครับเช้านี้ เด็กๆอยู่บ้าน ตลาดตอนนี้แปดโมงกว่าคนเริ่มไปแล้ว
เป็นเนื้ออยู่ในตาแล้วพี่น้องก็ ขอลงเลยขอได้ลงเลยเยอะ
โอ้แล้วมัน
เดี๋ยวตีนไก่ได้หรือ อันนั้นร่องบ้าน
ได้แล้วนี่
ไปเลยว่าไปไหน
ได้แล้วได้แล้ว
หน่อยลง
เอาลงลงเอานี่ยกขึ้นนี่ขึ้นนิดนึงสักปั้นหนึ่งดิ
ฮะ
นี่เยอะกันเยอะกันนี่เยอะกันนี่เดี๋ยวพอ
ลงนะคะ
ร้อน
ได้ได้ก็พี่น้อง
ร้อนเอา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 เนี่ยเอา
ได้ไหมอยู่ ไอ้ปีไก่ที่
ได้แล้วได้แล้วนี่ ได้แล้ว อ่ะลงเม็ดอีกแล้ว ลงเม็ดอีกแล้ว รอบนี้น่าจะมาเยอะ โอ้ดึงมาดิเดี๋ยวดึงกันมา ฝนตกครับ เออได้แล้ว
โอเคนะคนนี้
ไม่ได้เลยป่ะ พอดี ดูบรรยากาศ ร้านไก่ทอด ตลาดชะอวด
ใจมาสั่งหรือยัง ใจไม่มาสั่ง ใจ ใจสาวอ่ะ หน้าอกหน้าอกนี่ค่ะ
แล้วคนที่สั่งไว้ได้ยังพี่ โอ้ สู้มาเลย มันตกพอดี
เดี๋ยวก็ไปเย็นตังอยู่ตรงข้างโอ้โหเนี่ย ห้าสิบกับแปดสิบอยู่ ได้ค่ะได้ได้ได้
สวัสดีครับ เป็นยูทูบเบอร์แล้วครับ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนพัฒนาขึ้น ไม่ได้ต้องโปรโมทช่วงนี้
ต้องผีนกโอ้ยมาที่โอ้ หลงร้องกูร้องเจ็ดผีนกหลงร้องกูร้อง
ตั้งมาลงมามาเนี่ยลงมาต้องกล้าลงเลย
ได้น่าจะได้ได้ตั้งห้า ไอ้นั้นไอ้นี่ครึ่ง
อืม
หลงร้องกูร้อง
ข้าวสวยอยู่นี่ แต่ไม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 ่สวยเหมือนข้าวนะ
อ่าขอเรื่องเรื่องเลยเหรอ
ยังไม่ลุกที่ลงจองเลยเอ้ยที่จองเลยอย่างนั้นอย่างนั้นเลยเออบ่เริ่มเริ่มเลยแวงกว่าพวกเองเลย ปีปีล่องไปก่อนนะนั่งหน้าเลยเออแกยืนเดี๋ยวน้องเล็กตาแกแล้ว
อ่าได้ถามประมาณทั้งสิบนาที
เห็นเนอะ
อ่าเรื่อยๆดีไว้
มาแล้วนะ ที่ที่สั่งไว้นะสองคน โอ้
ความจริงนี่เรื่องของตัวนี้นี่ไม่ต้องรอด ที่ว่าใน
ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีโชคดีมีความสุขครับปลอดภัยปีใหม่ทุกคนครับสวัสดีครับ